คาแรคเตอร์ซูเปอร์ฮีโร่จากหนังสือการ์ตูน comic ที่ได้รับความนิยม ส่วนมากก็จะถูกนำไปสร้างเป็นภาพยนตร์ หรือนำไปทำเป็นซีรีส์ และแน่นอนครับว่าในเวอร์ชั่นของภาพยนตร์และเวอร์ชั่นของซีรีส์นั้นก็มีความแตกต่างกันเป็นอย่างมาก หรือแม้แต่ในเวอร์ชั่นของภาพยนตร์ด้วยกันเองนั้น ก็ยังมีเวอร์ชั่นที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง และก็ด้วยปัจจัยหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งสตูดิโอผู้ผลิต หรือแม้แต่วิสัยทัศน์ของทางค่าย ที่ต้องการให้ซูเปอร์ฮีโร่คนนี้เป็นแบบไหน และในวันนี้ครับ เราจะมาดูกันว่าซูเปอร์ฮีโร่หลากหลายเวอร์ชันนี้มีใครกันบ้าง และในแต่ละเวอร์ชันนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร เริ่มจากตัวละครตัวแรกกันเลยครับ อย่าง Quicksilver สุดยอดนักวิ่งแห่งโลกมาเวล โดยในเวอร์ชันของ เอ็ม ซี ยู นั้นพี่แกชื่อเปโตรแม็กซิมอฟหนึ่งในสองพี่น้องที่ถูกพวกไฮด้าทดลองจนมีพลังพิเศษ และความสามารถของพี่แกก็คือการวิ่งด้วยความไวเหนือเสียง จนแทบจะหาตัวจับไม่ได้เลย แต่น่าเสียดายที่พี่แกเนี่ยดันตายตอนจบของเรื่อง โอ้โห อุตส่าห์วิ่งไวแท้ๆ แต่ไม่น่ามาตายแบบนี้เลย ส่วนเวอร์ชั่นต่อมาก็คือ X-Men ซึ่งพี่แกเนี่ยมีชื่อว่าปีเตอร์แม็กซิมอฟ โดยพี่แกเนี่ยมีความสามารถในการวิ่งไวเหนือเสียงเช่นเดียวกัน แต่ภาพมันจะเป็นแบบ slow motion เพื่อให้เราดูออก แถมนิสัยพี่แกนี่โคตรเกรียนเลยฮะ ใช้ความสามารถของตัวเองเนี่ยไปในทางที่ผิด วิ่งราวลักเล็กขโมยน้อยขโมยโน่นขโมยนี่ เรียกได้ว่าอย่างเกรียน และข้อแตกต่างที่เห็นได้ชัดของพี่แกทั้งคู่นั่นก็คือในเวอร์ชั่นของ เอ็ม ซี ยู เนี่ยพี่แกจะเป็นคนโซโคเวีย และได้พลังพิเศษมาด้วยการทดลองนั่นเอง ส่วนในเวอร์ชั่นของ X-Men เนี่ยพี่แกก็จะเป็นคนอเมริกานะฮะแล้วก็มีความสามารถเพราะว่าพี่แกเป็น mutant ส่วนนิสัยเนี่ยเรียกได้ว่าต่างกันสุดขั้วเลยทั้งคู่ เพราะว่าเปโตเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความเป็นสุภาพบุรุษอยู่ แต่ไอตัวของปีเตอร์เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นคนเกรียนๆแต่ที่ฮาสุดๆก็คือพี่แกทั้งสองคนเนี่ยเคยเล่นในหนัง Kick-Ass หรือหนังโคตรเกรียนนั่นเอง โอ้โห เป็นอะไรที่ฮามากๆนะเป็นคนที่เล่นในหนังเรื่องเดียวกัน แล้วก็มาแสดงในบทบาทเดียวกันอีกด้วย แต่ว่าแค่คนละบริษัทแค่นั้นเอง อย่างที่รู้กันดีนะครับว่าดิสนีย์เนี่ยได้ซื้อ Fox มาแล้วทำให้เราได้เห็น Quicksilver ในเวอร์ชัน X-Men เนี่ยมาอยู่ในซีรีส์ของ WandaVision ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าพี่แกเนี่ยจะมีบทบาทมากน้อยเพียงใด มาต่อกันที่ speedster แห่งจักรวาล ดี ซี กันบ้างครับ อย่าง The Flash ที่มีทั้งเวอร์ชันซีรีส์และเวอร์ชันภาพยนตร์โดยแบร์รี่ อเลนในเวอร์ชันทีวีซีรีส์นั้นจะค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าครับ เพราะพี่แกน่ะทำงานแล้ว แถมทำงานอยู่ในกองพิสูจน์หลักฐานด้วย ยิ่งต้องเจอกับศัตรูมากมายฮะทำให้พี่แกเนี่ยมีการพัฒนามากขึ้น และดูเป็นคนที่จริงจังมากกว่า ส่วนแบร์รี่ อเลนในเวอร์ชันหนังเนี่ยพี่แกค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์น้อยครับในการต่อสู้ อีกทั้งวันๆพี่แกก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากดูเพลง เคป๊อปและศึกใหญ่ที่พี่แกได้สู้จริงๆเนี่ยก็คือศึกใน Justice League นั่นเองทำให้เราได้เห็นว่าแกเนี่ยยังควบคุมพลังได้ไม่เต็มที่นะ แต่ทั้งคู่ก็ได้โคจรมาเจอกันนะฮะในอีเวนต์ Crisis on Infinite Earth ซึ่งมันก็ทำให้เราได้เห็นว่าพี่แกทั้งคู่เนี่ยแตกต่างกันมากๆเลยนะ ทั้งวิธีการพูดรวมถึงอุปลักษณะนิสัย ถือว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่ง big surprise นะที่ทำให้เราเนี่ยได้เห็นทั้งสองคนเนี่ยมาร่วมจอด้วยกัน โอ้โห เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ ส่วนเรื่องความเร็วเนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะฮะว่าใครเนี่ยวิ่งเร็วกว่ากัน เพราะยังไม่เคยเห็นพี่แกเนี่ยวิ่งแข่งกันเลย และถ้าใครคิดว่าใครเร็วกว่ากันเนี่ยก็ลองช่วยคอมเมนต์กันใต้คลิปด้วยนะทุกคน มาต่อกันที่ฮีโร่อันดับหนึ่งของค่าย ดี ซี กันบ้างครับ อย่างบุรุษในชุดนักประดาน้ำซูเปอร์แมนที่มีมากมายหลากหลายเวอร์ชั่น ทั้งในเวอร์ชั่นหนังและเวอร์ชั่นซีรีส์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน รวมถึงเวอร์ชั่นที่ไม่ได้ออกสู่สายตาสาธารณชนด้วย โอ้โห กูเห็นแล้วอยากอายแทน ดังนั้นในวันนี้ผมจะเปรียบเทียบแค่เฉพาะเวอร์ชั่นของแบรนดอนเรากับเวอร์ชั่นของเฮนรี่คาวิลแล้วกันนะฮะ โดยในเวอร์ชั่นแบรนดอนเราพี่แกเหมือนจะรู้พลังตัวเองมานานแล้วนะฮะ แล้วก็ปฏิบัติภารกิจในฐานะของซูเปอร์แมนมานานแล้วทำให้พี่แกมีประสบการณ์แล้วก็ค่อนข้างที่จะห่วงคนอื่นมาก แล้วก็เน้นเรื่องการ save ชีวิตผู้คนมากกว่าการปราบเหล่าร้าย ส่วนในเวอร์ชั่นของเฮนรี่คาวิลนั้นพี่แกยังค่อนข้างสับสนกับพลังของตัวเอง ดังนั้นจึงต้องมีการเรียนรู้และค่อยๆฝึกฝนไปเรื่อยๆและในช่วงแรกซูเปอร์แมนก็ยังไม่ได้รับการยอมรับจากมนุษย์เท่าไหร่นะ เพราะว่ามนุษย์ก็คิดว่าพี่แกเนี่ยอาจจะเป็นตัวนำหายนะมา ซึ่งมันก็อาจเป็นเรื่องจริงนะ เพราะว่าในตอนท้ายๆเนี่ยพี่แกสู้กับนายพลซอสจนบ้านเมืองวินาศสันตโลกันเลย โอ้โห และในภายหลังพี่แกก็เริ่มเข้าใจชีวิตของมนุษย์มากขึ้นนะทำให้ได้รับการยอมรับในฐานะของซูเปอร์ฮีโร่ โดยความแตกต่างที่เห็นได้ชัดที่สุดของคู่นี้นั่นก็คือการตีความฮะ การตีความตัวละคร หรือแม้แต่สัญลักษณ์ตัว เอส บนหน้าอกของซูเปอร์แมนเนี่ยในภาค Man of Steel นะฮะก็ยังมีการตีความว่าเนี่ยคือสัญลักษณ์ของความหวังนะ โอ้โห เป็นอะไรที่ค่อนข้างลึกซึ้งเลยทีเดียว แบทแมนอีกหนึ่งตัวละครที่มีมากมายหลากหลายเวอร์ชั่น ซึ่งพอพูดวันนี้เนี่ยก็คงไม่หมดแน่ๆ ดังนั้นผมจะเอามาแค่ สาม เวอร์ชันนะก็คือเวอร์ชันคริสเตียนเบล เวอร์ชันเบนแอฟเฟล็กแล้วก็เวอร์ชันของ โรเบิร์ตแพตตินสันนะ โดยในเวอร์ชันของคริสเตียนเบลนั้นพี่แกเนี่ยเราจะได้เห็นถึงชีวิตตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นก่อนที่จะเป็นแบทแมน ตอนที่ได้เป็นแบทแมนมาแล้ว รวมถึงด้านมืดในจิตใจของพี่แกตอนที่สู้กับโจ๊กเกอร์ด้วย อีกทั้งมาดของการเป็นเศรษฐีเพลย์บอยที่บอกเลยว่ากวนสุดๆ นี่แหละครับคำว่าฉันรวยของจริง ส่วนในเวอร์ชั่นของลุงเบนเนี่ยด้วยความที่พี่แกมากด้วยประสบการณ์นะฮะเพราะว่าเป็นแบทแมนมานาน จึงทำให้ในการต่อสู้เนี่ยพี่แกค่อนข้างที่จะเป็นฝ่ายที่เตรียมตัวมาก โดยเฉพาะการต่อสู้กับซุปเปอร์แมนที่เรารู้ได้ว่ายังไงพี่แกก็ไม่มีทางชนะฮะแต่ในที่สุดพี่แกก็สรรหาวิธีการมาจัดการกับซูเปอร์แมนได้ทำให้การต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยดูค่อนข้างจะสูสี ซึ่งมันก็บ่งบอกเราได้อย่างหนึ่งนะครับว่าพละกำลังอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถที่จะชนะได้จำเป็นที่จะต้องใช้สมองแล้วก็มีการวางแผนที่ดีด้วย และในเวอร์ชั่นของโรเบิร์ตแพตตินสันถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้ดูหนังแต่ดูจากในตัวอย่างแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพี่แกเนี่ยเพิ่งเป็นแบทแมนได้ไม่นานนะประสบการณ์ก็ค่อนข้างน้อยกว่าคนอื่น อีกทั้งยังมีทั้งความก้าวร้าวเอ้ยก้าวร้าวแล้วก็ต้องมารอดูกันในหนังนะครับว่าพี่แกเนี่ยจะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วขนาดไหนสำหรับแบทแมนคนล่าสุด และฮีโร่ตัวสุดท้ายนั่นก็คือบุรุษในชุดรัดไข่สไปเดอร์แมนที่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็มีหลากหลายเวอร์ชั่นจนแทบจะนับกันไม่หวาดไม่ไหว ดังนั้นในคลิปนี้ผมจะนับแค่สามเวอร์ชันนี้ก็คือเวอร์ชันโทบี้แม็กควายแอนดรูว์การ์ฟิลด์แล้วก็ทอมฮอลแลนด์ก็พอนะฮะ เริ่มจากโทบี้แม็กควายสไปเดอร์แมนที่เรียกได้ว่าเป็นสไปเดอร์แมนที่ชีวิตรันทดที่สุดนะทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว อีกทั้งยังต้องเจอกับมรสุมชีวิตมากมายที่ถาโถมเข้ามา บอกเลยครับว่าในบรรดาฮีโร่ทั้งหมดไม่มีใครโหยหาความรักความเมตตาเท่ากับพี่แกแล้ว ส่วนแอนดรูว์การ์ฟิลด์เนี่ยถึงแม้จะไม่ได้รันทดเท่ากับโทบี้แม็กควายนะแต่ว่าในเวอร์ชันนี้เนี่ยก็เพิ่มความเป็นนักประดิษฐ์มากขึ้น ทั้งการประดิษฐ์ใยยิงเองรวมถึงประดิษฐ์ชุด ในการต่อสู้กับเหล่าร้ายด้วยตัวเองเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ในเวอร์ชันก่อนเราแทบจะไม่เคยเห็นเลยนะครับส่วนสไปเดอร์แมนในเวอร์ชันทอมฮอลแลนด์นี่บอกเลยว่าเป็นสไปเดอร์แมนที่ชีวิตเนี่ยดีที่สุดในบรรดาทั้งหมดแล้วนะฮะโอ้โหชุดก็ไม่ต้องซื้อเองนะมีคนทำให้เปย์ให้อย่างดีแถมยังมีป้าสุดสวยด้วยโอ้โหเป็นใครก็อิจฉานะฮะแต่แน่นอนว่าด้วยความที่อายุยังน้อยนะฮะประสบการณ์ก็น้อยด้วยเช่นกันทำให้ในการต่อสู้แต่ละครั้งนะพี่แกก็แทบจะเจียนตายเลยทีเดียวซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยอายุพี่แกไม่ควรต้องมาเจออะไรแบบนี้เลยนะฮะบอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก และนั่นมันก็ทำให้เราได้เห็นว่าในแต่ละช่วงวัยของแต่ละคนเนี่ยก็มักจะเจอปัญหาที่ไม่เหมือนกันนะแต่ละคนก็มีมากแต่ละคนก็มีน้อยซึ่งอยู่ที่ว่าเราจะสามารถจัดการกับปัญหาแบบนั้นได้ยังไงนะโอ้ยเป็นคำคมเลยทีเดียว ซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วตัวละครเนี่ยมันก็มีมากกว่านี้นะแต่ผมเอามาแค่เป็นตัวอย่างเฉยๆนะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าหากข้อมูลผิดพลาดเป็นไงกันบ้างครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดผลงานดีๆจากพวกเรานะครับวันนี้ขอลาไปก่อน บาย